สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ร้อยตะวันพันดาวนำคุณผู้ชมมาสัมผัสกับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดพังงากันค่ะ ซึ่งเพิ่งจะเปิดใหม่ให้นักท่องเที่ยวอย่างเราๆได้สัมผัสกันมาไม่นานนี้เอง ที่ซอยบางกลางหมู่ที่ 4 ตำบลรมณีย์ อำเภอกะปง จังหวัดพังงา ระยะทางห่างจากที่ว่าการอำเภอกะปงประมาณ 26 กิโลเมตร เรามาสัมผัสกับบ่อน้ำพุร้อนตำบลรมณีย์กันนะคะ สถานที่แห่งนี้เป็นที่พักผ่อนสไตล์ส่วนตัวจริงๆค่ะ บนเนื้อที่ 4 ไร่ เป็นป่าโปร่งและเป็นที่ตั้งของน้ำพุร้อน 3 บ่อ ที่ก่อเป็นบ่อคอนกรีตเส้นผ่าศูนย์กลาง 1 เมตร ภายในบ่อคือน้ำพุร้อนที่ผุดขึ้นมา ไม่มีกลิ่นของกำมะถันแต่อย่างใด น้ำพุร้อนที่ถูกกักเก็บเหล่านี้จะไหลผ่านไปยังสระน้ำที่ถูกออกแบบ ให้เหมาะกับการมาพักผ่อนหย่อนใจ ในรูปแบบของการลงไปแช่เท้า แช่ตัว โดยน้ำพุร้อนนี้เชื่อว่าประกอบไปด้วยแร่ธาตุมากมาย ผุดขึ้นมาจากใต้ดิน อุณหภูมิประมาณ 40-63 องศาเซลเซียส ความร้อนที่พอทนแบบกำลังสบายๆ และก็เชื่อกันว่าน้ำพุร้อนแห่งนี้นะคะ มีสรรพคุณในการรักษาโรค อย่างโรคเหน็บชา ไขข้ออักเสบ โรคอัมพาต อัมพฤกษ์ และก็ยังช่วยขับสารพิษออกมาจากร่างกาย กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดได้เป็นอย่างดี ส่งผลให้รู้สึกผ่อนคลายและนอนหลับง่าย ผู้คนที่รู้ถึงสรรพคุณก็จะเดินทางมาใช้บริการถึงที่นี่ทีเดียวละค่ะ บริเวณสถานที่บ่อน้ำพุร้อนตำบลรมณีย์สองข้างทางนะคะ ยังมีพืชผักสวนครัว ซึ่งกลุ่มเกษตรกรก็ได้ช่วยกันปลูก ในย่าว่าให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามแนวพระราชดำริ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีผลผลิตทางการเกษตรของชาวบ้าน มาจำหน่ายให้แก่นักท่องเที่ยวที่ต้องการซื้อพืชเกษตรที่ปลอดสารพิษอีกด้วย วันนี้บ่อน้ำพุร้อนตำบลรมณีย์จังหวัดพังงา ยังคงเปิดบริการให้แก่นักท่องเที่ยว โดยจัดเก็บค่าธรรมเนียมคนไทย 20 บาท และ 50 บาทสำหรับชาวต่างประเทศ และคุณหากแวะมายังตำบลรมณีย์อำเภอกะปงจังหวัดพังงาแล้วก็ลองเข้าชมและใช้บริการน้ำพุร้อนรมณีย์ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ